ธรณีสยาม ใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง พลิกดินที่เน่า พลิกดินที่เสีย ปัญหารากเน่า โคนเน่า เชื้อราในดิน ใบเหี่ยว ใบเฉา ใบไหม้เป็นก้านธูป เน่า ตาย ต้นยุบ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ให้นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกดินให้ร่วนซุย กำจัดเชื้อราในดิน เร่งการสร้างราก ปรับค่า pH ให้สมดุล เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม ดึงธาตุอาหาร คืนจุลินทรีย์ ด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินชนิดผง ใช้โรยก้นหลุม หรือผสมน้ำฉีดพ่นได้ทั้งทางดินและทางใบ ละลายง่าย ซึมเร็ว ใช้ง่าย ไม่ยุ่งยาก กับนารายณ์พลิกแผ่นดิน 1 กระปุก ปริมาณ 550 กรัม ใช้ได้กับพื้นที่มากถึง 20 ไร่ ปกติราคา 690 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ ซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 1 กระปุก ย้ำ ซื้อ 2 แถม 1 ย้ำ ซื้อ 2 แถม 1 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางธรณีสยาม ใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก เห็นผลจริง เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน พลิกชีวิต พลิกวิกฤต สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวย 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 นารายณ์พลิกแผ่นดิน 1 กระปุก ปริมาณ 550 กรัม ปกติราคา 690 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 490 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน โทรสั่งซื้อตอนนี้ บิ๊กแจ๊สจัดให้ ซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 1 กระปุก บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน 2 เท่า